สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักรบทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาร่วมเดินทาง เพื่อที่จะฝึกให้เราเป็นผู้นำที่สามารถจัดการปัญหาได้ แต่ไม่พอนะคะ จัดการปัญหาได้ไม่พอ เพราะผู้นำที่แท้จริงในภาวะวิกฤตต้องเป็นสุดยอดนักสื่อสาร การสื่อสารในสภาวะทั่วไป กับการสื่อสารในภาวะวิกฤตนั้นแตกต่างกันค่ะ มีจุดที่แตกต่างกันอย่างเป็นนัยยะสำคัญ และเป็นจุดที่เราจะต้องเรียนรู้ วันนี้ค่ะ ในคอร์สนี้นะคะ ครูจะให้พวกเราเห็นถึง mindset ของการที่เราจะพาทีมของเราให้รอดพ้นจากภาวะวิกฤต ก่อนที่จะไปถึงหลักการของการสื่อสาร ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ mindset เป็นสิ่งที่สำคัญมาก การสื่อสารครูง้อนับว่ามันคือ skill ครูจะมีหลักการนะคะในการสอนอะไรก็ตาม อยู่บนแพลตฟอร์ม สี่ อย่าง Mind Will Skill Wealth Mindset ต้องดี คุณถึงจะมี will power หรือความปรารถนาที่ถูกต้อง และคุณจะลงมือฝึกซ้อม skill อย่างถูกต้อง และมันจะนำมาซึ่ง wealth หรือผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเอง ฉะนั้นวันนี้เราอยากได้ผลลัพธ์ดี เรามุ่งไปฝึก skill เลย คงจะไม่ได้ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องฝึกกัน นั่นก็คือ mindset การจัดระบบความคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล เมื่อเราได้หลักการคิดอย่างถูกต้อง เราก็จะนำมันกลายสภาพไปเป็นวิธีการสื่อสารที่สมบูรณ์แบบนั่นเอง ขอให้พวกเราทุกคนรู้ไว้ว่าในสภาวะที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ในสภาวะที่เกิดวิกฤต เกิดปัญหา สิ่งที่ทุกคนต้องการมากที่สุด คือผู้นำที่สามารถโน้มนำใจ สามารถปลุกใจ และสามารถถ่ายทอดทุกสิ่งที่เป็นประโยชน์ แนวทางเพื่อที่จะพาเราทั้งหมดก้าวข้ามปัญหานี้ไปได้ด้วยกัน ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนรู้นะคะ